การทดลองที่ 5 การหา Calibration curve ของหัววัด thermocouple type K ค่ะ มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. สายวัด thermocouple type K จำนวน 3 สายค่ะ 2. เทอร์โมมิเตอร์ 3. มัลติมิเตอร์ 4. เครื่อง hot plate 5. บีเกอร์ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปในบีเกอร์ วัดอุณหภูมิมาตรฐานด้วยเครื่องเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ จากนั้นนะคะใส่สาย thermocouple นะคะ type K ลงไปค่ะ แล้วก็อ่านค่าความต่างศักย์นะคะจากมัลติมิเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปรับเครื่อง hot plate นะคะ ไปที่สูงสุดค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ จดค่าความต่างศักย์จากเครื่องมัลติมิเตอร์ และจดค่าอุณหภูมิจากเครื่องเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ โดยจดให้ละเอียดมากที่สุดนะคะ หลังจากนั้น วัดอุณหภูมิเริ่มต้นที่ 0 องศาถึง 100 องศาค่ะ โดยสำคัญที่อุณหภูมิที่ 40 องศาขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนสาย thermocouple เส้นใหม่นะคะ แล้วก็น้ำเย็นก็ต้องเป็นน้ำเย็นใหม่ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองก็จบเพียงแค่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ